เคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวประหลาดในสังคมไหม รู้สึกเหมือนคนอื่นเขามีสวิตช์ลับที่เราไม่มี หยุด ผมจะบอกอะไรให้นะ ความรู้สึกกระอักกระอ่วนที่คุณกำลังเจอเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือซุปเปอร์พาวเวอร์ไม่เชื่อหรอ ฟังให้จบแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดไปเลย สมองเราถูกออกแบบมาให้อยู่รอด และการอยู่รอดในอดีตหมายถึงการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การที่เรารู้สึกกังวลเมื่อต้องเข้าสังคม ก็เพราะสมองกำลังบอกเราว่า เฮ้ย สถานการณ์เนี้ยสำคัญนะ อย่าทำพลาด มันไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ถ้าบรรพบุรุษเราถูกขับออกจากกลุ่ม นั่นหมายถึงความตายจำไว้เลยนะ ความกังวลทางสังคมไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเพื่อนเก่าแก่ที่พยายามปกป้องคุณเอาละคราวนี้เราจะมาฝึกซุปเปอร์พาวเวอร์นี้ให้แข็งแกร่งขึ้นกัน ทักษะทางสังคมก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง การคุยกับคนอื่นครั้งแรกอาจจะตะกุกตะกัก แต่ทุกครั้งที่เราฝึกฝน เรากำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ ในสมอง เหมือนยกเวท เริ่มจากเบาๆก่อน ลองฝึก micro skill เล็กๆ น้อยๆ เช่น สบตาถามคำถามต่อ หรือเล่าเรื่องสั้นๆ แต่ที่สำคัญคือให้เวลาตัวเองได้พักฟื้น อย่าพยายามเป็นผีเสื้อสังคมในคืนเดียว ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป แล้วคุณจะเห็นพัฒนาการทักษะที่ทรงพลังที่สุดในการเข้าสังคม ไม่ใช่การพูด แต่คือการฟัง ฟัง 70%พูด 30%งานวิจัยบอกว่าเวลาที่เราปล่อยให้คนอื่นพูดถึงตัวเอง สมองของเขาจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุข เหมือนได้กินของโปรด แต่การฟังที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การนั่งเงียบๆ แต่เป็นการฟังด้วยใจ ตั้งใจฟังน้ำเสียง ฟังคำพูด และจับความหมายที่ซ่อนอยู่ แล้วคุณจะพบว่าคนคนนั้นรู้สึกถูกเข้าใจ และอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น อย่าแค่ถามคำถาม แต่จงอยากรู้จริง ๆ ว่าอะไรที่ทำให้คนคนนั้นเป็นแบบที่เขาเป็น มองทุกคนเป็นหนังสือที่มีเป็นพันหน้า คนส่วนใหญ่อ่านแค่หน้าปก แต่ถ้าคุณอยากรู้อยากเห็น คุณจะได้เจอเรื่องราวที่น่าทึ่งมากมาย ลองเปลี่ยนคำถาม วันนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้ และคุณจะเห็นประกายในแววตาของเขาจำไว้ว่าทุกคนที่คุณเจอ รู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ ทุกคนที่เราเจอไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่มีถึง3คน คนที่เขาคิดว่าตัวเองเป็น คนที่คนอื่นคิดว่าเขาเป็น และคนที่เขาเป็นจริง ๆ บางครั้งเวลาที่เราเจอคนที่ไม่น่ารัก อาจเป็นเพราะเราเห็นแค่ด้านเดียวของเขา ลองมองให้ลึกขึ้น และคุณจะเข้าใจเขามากขึ้น และที่สำคัญคือเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย ใช้กรวยคำถาม เริ่มจากคำถามกว้างๆ แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงไปเรื่อยๆ ผสมผสานกับ Memory Palace สร้างจินตนาการถึงสถานที่ที่คุณเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคนคนนั้น แล้วคุณจะจำเรื่องราวของเขาได้อย่างแม่นยำ สร้างความสอดคล้องในบทสนทนา ไม่ใช่แค่การเลียนแบบ แต่เป็นการปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่ายอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเขาพูดเบาๆ ให้ลดเสียงของคุณ ถ้าเขาเอนตัวมาข้างหน้า ให้เอนตาม สิ่งเหล่านี้จะสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน โดยไม่รู้ตัวเหมือนสตาร์ทเครื่องยนต์ ถ้าจอดไว้นานก็จะติดยาก แต่ถ้าเราอุ่นเครื่องอยู่เสมอ ก็จะพร้อมใช้งานตลอดเวลา สร้างโมเมนตัมทางสังคม ด้วยการปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ เป็นประจำ จะได้ผลดีกว่าการออกไปปาร์ตี้ใหญ่ๆ นานๆ ครั้ง เอาละนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นจำไว้ว่าซูเปอร์พาวเวอร์ทางสังคมของคุณกำลังรอการปลดปล่อย ออกไปฝึกฝน เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง และมีความหมายได้อย่างแน่นอน